สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับมงคลพระเครื่องทั่วไทยกันเหมือนเดิมนะคะพี่ๆขาวันนี้อยู่กันที่ EP ที่ 8 นะคะพี่ๆขาวันนี้ EP ที่ 8 นะคะ ราคา 300 บาททุกรายการเหมือนเดิมนะคะพี่ๆขามีค่าจัดส่ง 50 บาทนะคะพี่ๆขามีบริการเก็บเงินปลายทาง 50 บาทนะคะพี่ๆช่องทางการติดต่อเหมือนเดิมเลยนะคะพี่ๆขาโทรหรือว่า LINE 0824535781 นะคะ โทรหรือว่าแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะพี่ๆขา 0824535781 นะคะ ฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะพี่ๆขา EP นี้เป็น EP ที่ 8 นะคะพี่ๆขาราคา 300 บาททุกรายการนะคะพี่ๆขามาเริ่มกันที่รายการที่ 1 กันเลยนะคะพี่ๆรายการที่ 1 นะคะ รายการที่ 1 นะคะพี่ๆขาพระชินราชใบเสมานะคะพี่ๆขาพระพุทธชินราชใบเสมานะคะพี่ๆพระชินราชใบเสมานะคะ รายการที่ 1 นะคะพี่ๆขารายการที่ 1 นะ พระชินราชใบเสมานะคะ มาพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาข้างหลังแบบนี้เลยนะ ข้างหลังแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 1 นะ ต่อกันที่รายการที่ 2 นะคะพี่ๆขารายการที่ 2 เหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะ รายการที่ 2 เหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะพี่ๆรายการที่ 2 นะคะ ต่อกันที่รายการที่ 3 กันเลยนะคะพี่ๆขารายการที่ 3 รายการที่ 3 หลวงพ่อศิลานะคะ หลวงปู่ศิลานะคะพี่ๆขารายการที่ 3 นะ หลวงปู่ศิลานะคะ มาพร้อมกรอบมาเลี่ยมกรอบกันนะมาเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆขารายการที่ 3 นะคะ ต่อกันที่รายการที่ 4 นะคะ รายการที่ 4 เหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจโลนะคะพี่ๆขารายการที่ 4 เหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะคะ รายการที่ 4 นะคะ ปี 07 นะคะพี่ๆขาปี 07 นะ รายการที่ 4 นะคะ ต่อกันที่รายการที่ 5 นะคะพี่ๆขา รายการที่ 5 หลวงพ่อเดิมนะคะพี่ๆขารูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ มาพร้อมกรอบเลยนะคะพี่ๆขาเลี่ยมกรอบมาเรียบร้อยแล้วนะคะ รายการที่5นะคะพี่ๆรายการที่5นะ ต่อกันที่รายการที่6นะคะรายการที่6รายการที่6เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆขา รายการที่6เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ มาพร้อมกรอบสวยๆเลยนะคะพี่ๆขาหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่ๆมาพร้อมกรอบสวยๆเลยนะ ถ้าพี่ๆสนใจแอดไลน์น้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่ๆขาแอดไลน์เบอร์โทรได้เลยนะพี่ๆ หรือว่าพี่ๆโทรมาได้เลยนะคะ รายการที่6นะคะพี่ๆขารายการที่6นะเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ ต่อกันที่รายการที่7นะคะพี่ๆรายการที่7นะคะ รายการที่7นะคะพระคุณแม่ชีบุญเรือนนะคะพี่ๆค่ะพระคุณแม่ชีบุญเรือนนะคะ รายการที่7นะคะพี่ๆค่ะรายการที่7นะ รายการที่7นะคะ ต่อกันที่รายการที่8นะคะพี่ๆค่ะเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ๆรายการที่8เหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่8นะ ต่อกันที่รายการที่9นะคะพี่ๆค่ะรายการที่9พระกิ่งปวเรศพิมพ์หุ่มคุมนะคะพี่ๆค่ะพระกิ่งปวเรศพิมพ์หุ่มคุมนะคะพี่ๆรายการที่9นะพร้อมกรอบสวยๆเลยนะคะพี่ๆค่ะ เรียมกรอบมาสวยงามเลยนะคะรายการที่9นะ ต่อกันที่รายการที่10นะคะรายการที่10เหรียญพุทธซ้อนหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆค่ะ เหรียญพุทธซ้อนหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทิมวัดช้างให้นะคะพี่ๆรายการที่10นะข้างหลังแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่10นะคะ ต่อกันที่รายการที่11นะคะพี่ๆหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะคะรายการที่11หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะคะ รายการที่11นะ ต่อกันที่รายการที่12นะคะพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ๆค่ะรายการที่12นะคะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ รายการที่12นะคะ ต่อกันที่รายการที่13นะคะเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะคะพี่ๆรายการที่13เหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะคะ ปี2507นะคะพี่ๆค่ะปี2507นะ รายการที่13นะคะ รายการละ300บาททุกรายการเหมือนเดิมนะคะพี่ๆค่ะ มีค่าจัดส่ง50บาทนะคะ ต่อกันที่รายการที่14นะคะพี่ๆค่ะรายการที่14เหรียญพระพุทธชินราชนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่14เหรียญพระพุทธชินราชนะคะ วัดลานคาสุพรรณบุรีนะคะพี่ๆค่ะ วัดลานคาสุพรรณบุรีนะคะ ถ้าน้องผิดพลาดประการใดน้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆค่ะ รายการนี้รายการที่14นะคะ ต่อกันที่รายการที่15นะคะพี่ๆค่ะ รายการที่15เหรียญหลวงพ่อกันนะคะพี่ๆค่ะรายการที่15นะเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ มาพร้อม เป็นงานลงยาสวยๆเลยนะคะพี่ๆค่ะมางานลงยาสวยๆเลยนะ น้องขออภัยนะคะพี่ๆค่ะ หลวงปู่เอี่ยมค่ะน้องขอโทษด้วยนะคะพี่ๆหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ขออภัยนะคะพี่ๆค่ะขออภัยนะหลวงพ่อกันนะคะน้องพูดผิดนะคะพี่ๆค่ะ หลวงพ่อกันนะคะถูกแล้วนะคะพี่ๆค่ะหลวงพ่อกันนะ รายการที่15นะคะพี่ๆค่ะ รายการที่15นะคะหลวงพ่อกันนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่15นะคะ ขออภัยด้วยนะคะพี่ๆค่ะน้องพูดผิดพูดถูกนะคะ รายการที่15นะคะ ต่อกันที่รายการที่16นะคะพี่ๆค่ะรายการที่16เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่16เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ ข้างหลังแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะข้างหลังแบบนี้เลยนะ รายการที่16นะคะ ต่อกันที่รายการที่17นะคะพี่ๆรายการที่17นะคะ รายการที่17นะคะ หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบ้านะคะพี่ๆขา หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบ้านะคะ รายการที่17นะคะพี่ๆขารายการที่17นะ รายการที่17นะคะ ต่อกันที่รายการที่18นะคะพี่ๆขา รายการที่18นะคะรูปถ่ายหลวงพ่อพรหมนะคะพี่ๆขา รายการที่18หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะพี่ๆขา รายการที่18นะข้างหลังแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขา ข้างหลังแบบนี้เลยนะรายการที่18นะคะ ต่อกันที่รายการที่19นะคะพี่ๆขา รายการที่19นะคะ พระปางซ่อนหานะคะพี่ๆขา รายการที่19นะคะพระปางซ่อนหานะคะ มาพร้อมกรอบสวยๆเลยนะคะพี่ๆขา เลี่ยมกรอบมาสวยงามเลยนะคะรายการที่19นะต่อกันที่รายการที่20นะคะพี่ๆรายการที่20รายการที่20นะคะหลวงพ่อทานะคะพี่ๆขาหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะคะพี่ๆรายการที่20นะคะ รายการที่20นะคะ ต่อกันที่รายการที่21นะคะพี่ๆขารายการที่21พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ๆขามาพร้อมกรอบเลยนะคะพี่ๆรายการที่21นะพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ ต่อกันที่รายการที่22นะคะพี่ๆขา รายการที่22หลวงพ่อรูปหล่อรูป หลวงพ่อไปนะคะพี่ๆขา รายการที่22หลวงพ่อไปนะคะ รายการที่22นะคะ ต่อกันที่รายการที่23นะคะพี่ๆขารายการที่23เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะพี่ๆรายการที่23เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆค่ะเลี่ยมกรอบกันน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆรายการที่23นะคะ งานสวยๆเลยนะคะพี่ๆค่ะ เลี่ยมกรอบมาสวยๆเลยนะ รายการที่ 23 นะคะ ต่อกันที่รายการที่ 24 นะคะ พี่ๆขาหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่ 24 นะคะพี่ๆขา รายการที่ 24 นะคะพี่ๆหลวงพ่อเงินวัดบางเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะพี่ๆขา รายการที่ 24 นะคะพี่ๆขารายการที่ 24 นะ ต่อกันที่รายการที่ 25 รายการสุดท้ายนะคะพี่ๆขารายการสุดท้ายรายการที่ 25 นะคะ รายการที่ 25 พระลีลา 25 พุทธศตวรรษนะคะพี่ๆขารายการที่ 25 นะคะพระลีลา 25 พุทธศตวรรษนะคะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆขามาพร้อมกรอบสวยงามเลยนะ รายการที่ 25 นะคะ วันนี้มีทั้งหมด 25 รายการนะคะพี่ๆขารายการละ 300 บาทนะคะพี่ๆมีค่าจัดส่ง 50 บาทนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ๆขา EP นี้เป็น EP ที่ 8 นะคะพี่ๆขาถ้าพี่ๆสนใจสามารถแอดไลน์น้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่ๆขาแอดไลน์มาเบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลยนะคะ 0824535781 นะคะ หรือว่าโทรมาเบอร์นี้ได้เลยนะคะ ฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ